สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับสู่การเจาะลึกเรื่องราววิวัฒนาการกันอีกครั้งนะคะ กับซีรีส์ Evolutionary Masterpiece Darwin Explorer ค่ะ วันนี้เราจะเดินทางย้อนเวลากันต่อ จากข้อมูลเอกสารต่างๆ ที่เราได้รวบรวมมานะคะ เกี่ยวกับยุคแรกเริ่มของโลกเลย
ครับ สวัสดีครับ ก็จากข้อมูลที่เราดูกันมานะครับ มีทั้งภาพรวมกว้างๆเลย แล้วก็มีบทวิเคราะห์ที่ค่อนข้างลงลึกเหมือนกัน เกี่ยวกับพวกเคมีบรรยากาศโลกโบราณ ซึ่งเอ่อผมว่ามันจะช่วยให้เราเห็นภาพการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ๆ เมื่อหลายพันล้านปีก่อนได้ชัดเจนขึ้นมากครับ
เยี่ยมเลยค่ะ ในตอนที่แล้วเนี่ยเราได้คุยกันไปถึงบรรยากาศโลกยุคแรก ๆ ใช่ไหมคะ ที่แบบโห ร้อนระอุโหดร้ายสุดๆเลย แต่ว่าท่ามกลางความวุ่นวายนั้นเอง จุดเริ่มต้นของชีวิต เซลล์แรก ๆ ก็ถือกำเนิดขึ้นมาได้อย่างเอ่อน่าทึ่งมาก
ใช่ครับ เป็นแค่จุดเล็ก ๆ จริง ๆ ในมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ไพศาล แต่ว่าจุดเล็ก ๆ จุดนั้นแหละครับกำลังจะขยายใหญ่ขึ้น แล้วก็จะเปลี่ยนโลกไปตลอดกาลเลย ด้วยฝีมือของสิ่งมีชีวิตกลุ่มใหม่ ที่เอกสารบางชิ้นที่เราดูเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเอ่อเป็นผู้พลิกเกมตัวจริงเลยนะครับของยุคนั้น
นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ เรื่องราวของแบคทีเรียค่ะ สิ่งมีชีวิตที่แบบตัวเล็กจิ๋วเดียว แต่ว่าพลังนี่โอ้โห เหลือเชื่อจริง ๆ มีเอกสารชิ้นหนึ่งเปรียบเปรยไว้น่าสนใจมากเลยค่ะ เขาบอกว่าพวกมันเหมือนเป็นศิลปินผู้สร้างโลกเลยนะ เป็นผู้อยู่เบื้องหลังการระบายสีท้องฟ้า แล้วก็เติมอากาศให้เราหายใจกันอยู่ทุกวันนี้
อืม เป็นคำเปรียบเปรยที่ผมว่าเหมาะมากนะ เพราะว่าถ้าไม่มีพวกมันเนี่ยโลกที่เราอยู่ทุกวันนี้คงเอ่อคงหน้าตาไม่เหมือนเดิมแน่นอนครับ ลองมาดูกันครับว่าข้อมูลที่เรามีเนี่ยเขาเล่าเรื่องของศิลปินตัวจิ๋วพวกนี้ไว้ยังไงบ้าง
เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลย ตั้ง time machine ย้อนกลับไปโลกเมื่อประมาณสัก สามจุดห้า พันล้านปีก่อน ภาพที่เราเห็นจากข้อมูลแบบจำลองต่างๆ เนี่ยไม่เหมือนโลกปัจจุบันเลยนะคะ ไม่มีป่า ไม่มีทุ่งหญ้า ไม่มีสัตว์บก ไม่มีเอ่อไม่มีมนุษย์เลย
ถูกต้องครับ มีเอกสารชิ้นหนึ่งเขาบรรยายภาพไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะ เป็นโลกที่เอ่อมีแต่หิน มีแร่ธาตุ มีมหาสมุทรที่อาจจะยังร้อนๆ แล้วก็มีความเป็นกรดอยู่บ้าง และที่สำคัญคือบรรยากาศครับ บรรยากาศนี้สำคัญมาก มันเต็มไปด้วยก๊าซอย่างเช่น คาร์บอนไดออกไซด์ มีเทน แอมโมเนีย ซัลเฟอร์ไดออกไซด์อะไรพวกนี้ แต่สิ่งที่แทบไม่มีเลยคือ ออกซิเจนอิสระแบบที่เรารู้จักกันทุกวันนี้
แล้วในสภาพแวดล้อมที่แบบดูไม่น่าจะมีอะไรอยู่ได้เลยนะคะเนี่ย ตัวละครเอกของเราก็ปรากฏตัวขึ้นมา แบคทีเรีย เพราะมันเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวใช่ไหมคะ เป็นพวกโปรคาริโอต คือไม่มีนิวเคลียส โครงสร้างข้างในก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไร แต่ว่าความสามารถในการปรับตัวนี่สิคะ โห น่าทึ่งจริง ๆ
จริงด้วยครับไอความสามารถในการเอาตัวรอดในสภาวะสุดขั้วหรือที่เขาเรียกว่า extremophile เนี่ย อันนี้คือหัวใจสำคัญเลย ตามข้อมูลที่ได้มานะครับ กลยุทธ์แรก ๆ ของแบคทีเรียเลย คือการหาพลังงานจากเอ่อสิ่งที่ไม่ใช่แสงอาทิตย์โดยตรง เพราะบางทีแสงมันก็อาจจะส่องลงไปไม่ถึงก้นทะเลลึก หรือบางทีก็อาจจะมีสารเคมีเข้มข้นกว่า
แล้วพวกมันไปเอาพลังงานมาจากไหนกันล่ะคะในยุคนั้น
จากปฏิกิริยาเคมีครับ ที่เขาเรียกว่า chemosynthesis นะครับ คือพวกมันสามารถกินสารประกอบต่างๆ ได้ อย่างเช่นพวกเหล็ก ซัลเฟอร์ ไฮโดรเจน หรือมีเทน ที่มันอาจจะออกมาจากปล่องภูเขาไฟใต้ทะเล หรือที่มันละลายอยู่ในน้ำนะครับ เอามาสร้างเป็นพลังงานให้ตัวเอง ลองนึกภาพสิ่งมีชีวิตที่อยู่ได้ด้วยการกินหิน หรือกินก๊าซพิษดูสิครับ
โห แค่คิดก็รู้สึกถึงความอึดแล้วนะคะ เหมือนเป็นหน่วยรบพิเศษตัวจิ๋วๆเลย ที่แบบถูกส่งไปอยู่ในที่ที่โหดที่สุด แล้วก็ยังหาทางรอดจนได้ แถมยังขยายพันธุ์เร็วมากด้วยใช่ไหมคะ ด้วยการแบ่งตัว
ใช่ครับ การแบ่งตัวเร็วๆ เนี่ยก็เป็นอีกกลยุทธ์สำคัญเลย มันทำให้พวกมันแพร่กระจายไปทั่วมหาสมุทรยุคแรก ๆ ได้เร็วมาก แล้วที่สำคัญคือทุกครั้งที่มันแบ่งตัวเนี่ย มันก็มีโอกาสเกิดการกลายพันธุ์เล็ก ๆ น้อย ๆ ได้ ซึ่งบางทีไอ้การกลายพันธุ์นี่แหละครับ ก็นำไปสู่ความสามารถใหม่ ๆ ที่ช่วยให้พวกมันปรับตัวได้ดียิ่งขึ้นไปอีก
ซึ่งหนึ่งในการกลายพันธุ์ที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่งก็คือ การที่นำไปสู่การค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ที่จะเปลี่ยนโลกไปตลอดกาลเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ อันนี้คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยที่เอกสารแทบทุกชิ้นที่เรามีพูดถึงตรงกัน คือแบคทีเรียกลุ่มหนึ่งที่เราเรียกว่าไซยาโนแบคทีเรียอ่าบางคนอาจจะคุ้นๆในชื่อสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน แต่จริงๆ มันคือแบคทีเรียนะครับ พวกนี้เนี่ยมันพัฒนากระบวนการที่แบบปฏิวัติวงการพลังงานของโลกยุคนั้นเลย นั่นก็คือ
การสังเคราะห์ด้วยแสงโฟโตซินเทซิส
ใช่แล้วครับ การสังเคราะห์ด้วยแสงนี่คือการค้นพบวิธีดึงพลังงานโดยตรงจากแหล่งพลังงานที่เอ่อที่มีเยอะที่สุดบนผิวโลกเลย นั่นก็คือแสงอาทิตย์ แทนที่จะต้องไปพึ่งพาสารเคมีที่อาจจะมีจำกัด หรือว่าอยู่แค่บางที่เท่านั้น
แล้วกระบวนการนี้มันทำงานยังไงล่ะคะ พอจะอธิบายให้เห็นภาพง่าย ๆ ได้ไหมคะ
เอ่อหลักการพื้นฐานที่เขาอธิบายไว้ในเอกสารนะครับก็คือไซยาโนแบคทีเรียเนี่ยมันใช้รงควัตถุพิเศษ อย่างเช่นคลอโรฟิลล์เพื่อจับพลังงานแสงอาทิตย์ แล้วก็ใช้พลังงานนั้นนะครับไปแยกโมเลกุลของน้ำหรือ เอช ทู โอ ซึ่งมันก็มีอยู่เยอะแยะในมหาสมุทรใช่ไหมครับ มันก็เอาไฮโดรเจน H ไปใช้สร้างอาหาร สร้างพลังงานให้กับเซลล์ ส่วนอะตอมออกซิเจน O ที่เหลือเนี่ยก็ถูกปล่อยออกมา เป็นเหมือนของเสียครับ ปล่อยทิ้งสู่สิ่งแวดล้อม
โห น่าสนใจมากเลยนะคะว่าของเสียจากกระบวนการหนึ่งเนี่ยกลายมาเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิตรูปแบบอื่นในเวลาต่อมา แต่ในยุคแรก ๆ ที่ออกซิเจนเพิ่งถูกปล่อยออกมา มันยังไม่ได้ส่งผลอะไรมากนักใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ในช่วงแรก ๆ ปริมาณออกซิเจนมันยังไม่เยอะเท่าไหร่ มันก็จะไปทำปฏิกิริยากับสารต่างๆ ที่ละลายอยู่ในน้ำทะเลก่อน โดยเฉพาะพวกธาตุเหล็กนะครับ พอมันทำปฏิกิริยากัน มันก็เกิดการตกตะกอนของสารประกอบเหล็กออกไซด์ ซึ่งไอ้ตรงนี้แหละครับ คือที่มาของชั้นหินเหล็กแถบสี หรือ Banded Iron Formations บี ไอ เอฟ ที่นักธรณีวิทยาเขาใช้เป็นหลักฐานสำคัญเลย ที่ชี้ถึงเหตุการณ์นี้ อย่างที่เอกสารทางธรณีวิทยาที่ได้มาอธิบายไว้เลยครับ
อ๋อ ไอ้ชั้นหินลายๆ ที่เราเคยเห็นในรูปประกอบทางธรณีวิทยานั่นเองเหรอคะ ที่แท้มันก็คือบันทึกประวัติศาสตร์ของการปล่อยออกซิเจนครั้งแรก ๆ นี่เอง เหมือนกับว่าไซยาโนแบคทีเรียค่อยๆ ล้างพิษมหาสมุทรไปก่อน ด้วยการจับเหล็กให้มันตกตะกอนลงไป
จะมองแบบนั้นก็ได้ครับ แต่กระบวนการนี้มันก็ดำเนินไปเรื่อยๆนะครับ เป็นร้อยร้อยล้านปีเลย พวกไซโนแบคทีเรียเนี่ย ซึ่งเราก็มีฟอสซิลเป็นหลักฐานปรากฏในรูปของ stromatolites หรือพวกโครงสร้างหินปูนที่เกิดจากการทับถมของมันเนี่ย มันก็แพร่กระจายแล้วก็สังเคราะห์แสงไปเรื่อยๆ ปล่อยออกซิเจนออกมาสะสมมากขึ้นมากขึ้น จนกระทั่ง
จนกระทั่งมันเกินกว่าที่มหาสมุทรกับพื้นผิวโลกจะรับไหวแล้ว
ถูกต้องครับ พอพวกธาตุเหล็กหรือสารอื่น ๆ ในมหาสมุทรมันถูกออกซิไดซ์ไปกันหมดแล้วเนี่ย ออกซิเจนอิสระที่ถูกปล่อยออกมาใหม่ ๆ มันก็ไม่มีที่ไปแล้วครับ ทีนี้มันก็เลยเริ่มแพร่กระจายออกมาจากมหาสมุทรขึ้นไปสะสมในชั้นบรรยากาศ ในปริมาณที่เข้มข้นขึ้นเรื่อย ๆ และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ที่เรียกว่า Great Oxygen Event หรือ จี โอ อี หรือเหตุการณ์ออกซิเจนครั้งใหญ่ เมื่อประมาณ สองจุดสี่ พันล้านปีก่อน
แล้วเหตุการณ์นี้มันส่งผลกระทบยังไงบ้างคะ ฟังดูเหมือนจะเป็นเรื่องดีนะคะ ที่โลกเริ่มมีออกซิเจน
สำหรับเราในปัจจุบันใช่ครับ แต่สำหรับสิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่ในยุคนั้นน่ะสิครับ ซึ่งมันวิวัฒนาการมาในสภาพแวดล้อมที่แทบไม่มีออกซิเจนเลย ออกซิเจนเนี่ยมันกลับกลายเป็นเหมือนสารพิษร้ายแรงเลยครับ เอกสารเกี่ยวกับเคมีบรรยากาศชี้ว่า ออกซิเจนมันเป็นโมเลกุลที่เอ่อที่ว่องไวต่อปฏิกิริยามาก highly reactive มันสามารถเข้าไปทำลายโครงสร้างหรือโมเลกุลสำคัญสำคัญข้างในเซลล์ของสิ่งมีชีวิตที่ไม่เคยปรับตัวรับมือกับมันมาก่อนได้เลย
เหมือนกับการเกิดสนิมหรือการเผาไหม้ในระดับเซลล์อย่างนั้นเลยเหรอคะ
คล้ายๆแบบนั้นเลยครับ มันคือภาวะ oxidative stress ที่รุนแรงมาก เซลล์ส่วนใหญ่ในยุคนั้น ซึ่งเป็นพวก anaerobic คืออยู่ได้โดยต้องใช้ออกซิเจนเนี่ย มันทนไม่ได้ครับ กับสภาพแวดล้อมที่จู่ๆก็เต็มไปด้วยออกซิเจน ผลก็คือ การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ครับ
โอ้โห นี่คือจุดที่แบบน่าสนใจแล้วก็แอบน่าขนลุกไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ครั้งแรก ๆ ของโลกเนี่ย ไม่ได้เกิดจากอุกกาบาตหรือภูเขาไฟระเบิด แต่ดันเกิดจากกิจกรรมของสิ่งมีชีวิตด้วยกันเอง คือผลผลิตจากศิลปินที่เรากำลังพูดถึงนี่เอง
เป็นประเด็นที่สำคัญมากครับ และเป็นบทเรียนที่เราได้จากเอกสารเหล่านี้เลยนะ นี่มันแสดงให้เห็นถึงพลังอันมหาศาลของชีววิทยา ในการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมทางธรณีเคมีของดาวเคราะห์ทั้งดวงได้เลย การทดลองทางวิวัฒนาการของแบคทีเรียกลุ่มเล็ก ๆ กลุ่มหนึ่งเนี่ย ส่งผลกระทบเปลี่ยนแปลงสมดุลของโลกไปอย่างถาวรเลยครับ มันคือการปฏิวัติสภาพแวดล้อมครั้งใหญ่ที่เปลี่ยนโฉมหน้าโลกไปตลอดกาลจริง ๆ
แต่ถึงแม้ว่า จี โอ อี จะทำให้เกิดการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ไป แต่จะดูเหมือนว่าในทุกวิกฤตมันก็มีโอกาสซ่อนอยู่เสมอใช่ไหมคะ ในเอกสารก็พูดถึงผลกระทบในเชิงบวกที่ตามมาด้วยเหมือนกัน
แน่นอนครับ ถึงแม้พวกสิ่งมีชีวิตแอนเอโรบิกจำนวนมากจะตายไป หรือว่าต้องหนีไปอยู่ในที่ที่ออกซิเจนเข้าไม่ถึง อย่างเช่นก้นทะเลลึกๆ หรือในตะกอน แต่ว่าสิ่งมีชีวิตกลุ่มที่รอดมาได้ หรือกลุ่มที่วิวัฒนาการขึ้นมาใหม่ภายใต้สภาวะที่มีออกซิเจนแล้วเนี่ย ก็ได้รับเหมือนของขวัญชิ้นสำคัญเลยครับ
ของขวัญที่ว่านี่ก็คือความสามารถในการใช้ออกซิเจนให้เป็นประโยชน์แทน
ถูกต้องครับ นั่นคือการพัฒนากระบวนการหายใจแบบใช้ออกซิเจน aerobic respiration ขึ้นมา สิ่งมีชีวิตพวกนี้มันเรียนรู้วิธีที่จะนำเอาโมเลกุลออกซิเจนที่เคยเป็นพิษเนี่ยมาใช้ในกระบวนการเผาผลาญสารอาหาร เพื่อสร้างพลังงานหรือ เอ ที พี ซึ่งเป็นกระบวนการที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าการหายใจแบบไม่ใช้ออกซิเจน anaerobic respiration แบบเดิมๆเอ่อหลายเท่าตัวมากๆเลยครับ
พลังงานที่ได้มากขึ้นมหาศาลนี่เองที่เป็นเหมือนกุญแจดอกสำคัญ ที่จะนำไปสู่วิวัฒนาการขั้นต่อไปใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ พลังงานที่มันเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดเนี่ย เปรียบเสมือนเชื้อเพลิงจรวดเลยนะครับ ที่จะขับเคลื่อนให้เกิดความซับซ้อนทางชีวภาพ ในระดับที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย การมีพลังงานเหลือเฟือเนี่ยทำให้เซลล์สามารถทำกิจกรรมที่ซับซ้อนขึ้นได้ สร้างโครงสร้างใหม่ ๆ ที่ใหญ่ขึ้น ซ่อมแซมตัวเองได้ดีขึ้น เคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น แล้วที่สำคัญมากๆ คือ มันเปิดประตูไปสู่การวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ในเวลาต่อมาด้วยครับ
เหมือนกับว่าหลังจากยุคแห่งการเอาตัวรอดแบบยากลำบาก โลกก็พร้อมแล้วที่จะก้าวเข้าสู่ยุคของการสร้างสรรค์ที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น โดยมีออกซิเจนเป็นพลังงานขับเคลื่อนหลักเลย
ภาพรวมก็เป็นแบบนั้นเลยครับ ดังนั้นถ้าเรามองย้อนกลับไปเนี่ย บทบาทของแบคทีเรีย โดยเฉพาะพวกไซยาโนแบคทีเรียในช่วงเวลานี้ จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดจริง ๆ พวกมันไม่ใช่แค่ผู้รอดชีวิตนะครับ แต่เป็นผู้เปลี่ยนแปลงโลกอย่างแท้จริงเลย
ถ้าในตอนที่แล้วชีวิตแรกเปรียบเหมือนนักสำรวจที่เพิ่งเริ่มหาทางบนโลกใบใหม่ แบคทีเรียในตอนนี้ก็คงต้องเรียกว่าเป็นสถาปนิกเลยนะคะ ผู้วางโครงสร้างพื้นฐานสำคัญให้กับโลกยุคต่อไป นั่นก็คือการสร้างบรรยากาศที่มีออกซิเจนขึ้นมา
หรืออาจจะเป็นศิลปินเงา อย่างที่ในเอกสารชิ้นหนึ่งเปรียบเปรยไว้ก็ได้นะครับ คือเป็นผู้อยู่เบื้องหลังผลงานชิ้นเอกที่ยิ่งใหญ่มากๆ ก็คือโลกที่มีความหลากหลายทางชีวภาพอย่างทุกวันนี้ แต่ตัวศิลปินเองเนี่ยกลับมีขนาดเล็กจิ๋วมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แล้วหลายคนก็อาจจะไม่เคยนึกถึงบทบาทสำคัญของพวกมันเลยก็ได้
เป็นศิลปินที่ผลงานยิ่งใหญ่แล้วก็ส่งผลกระทบยาวนานจริง ๆ นะคะ ผลงานของพวกมันไม่ใช่แค่ภาพวาดหรือตึกรามบ้านช่อง แต่คือชั้นบรรยากาศที่เราใช้หายใจ คือพื้นฐานของห่วงโซ่อาหาร คือพลังงานที่ขับเคลื่อนเซลล์ในร่างกายของเราทุกคนในวันนี้เลย นี่คือมรดกตกทอดจากเหล่าแบคทีเรียเมื่อหลายพันล้านปีก่อน
ถูกต้องที่สุดเลยครับ เรื่องราวของพวกมันเป็นเครื่องเตือนใจเราได้ดีเลยนะ ว่าสิ่งมีชีวิตเล็ก ๆ เนี่ยก็สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ระดับดาวเคราะห์ได้จริง ๆ แล้วก็กระบวนการทางชีววิทยา มีพลังในการกำหนดทิศทางทางธรณีวิทยา และเคมีของโลกได้อย่างน่าทึ่งมากครับ
สรุปแล้วนะคะ จากการเจาะลึกข้อมูลและเอกสารที่เรามีในวันนี้ เราได้เห็นภาพการเดินทางอันน่าทึ่งของแบคทีเรีย จากผู้เอาชีวิตรอดในโลกสุดขั้วสู่การเป็นนักปฏิวัติพลังงานด้วยการสังเคราะห์แสง และท้ายที่สุดคือการเป็นสถาปนิกผู้วางรากฐานโลกที่มีออกซิเจน ซึ่งแม้ว่าจะก่อให้เกิดวิกฤตการณ์ครั้งใหญ่ แต่ก็เป็นการเปิดทางไปสู่ศักยภาพใหม่ๆของชีวิตนะคะ
และนี่ก็เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการสร้างสรรค์ที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นเท่านั้นนะครับ วิวัฒนาการมันไม่เคยหยุดนิ่ง ออกซิเจนแล้วก็พลังงานที่ได้จากมันเนี่ยกำลังจะนำไปสู่การก้าวกระโดดครั้งสำคัญอีกครั้ง ในโครงสร้างพื้นฐานของเซลล์เองเลยครับ
โห ฟังดูน่าติดตามมาก ๆ เลยค่ะ แล้วในตอนต่อไปเราจะไปสำรวจก้าวต่อไปของการเดินทางครั้งนี้กันยังไงต่อคะ
ในตอนหน้าครับ เราจะไปดูกันว่าเซลล์มันเริ่มมีการอัปเกรดตัวเองยังไง มีการรวมตัวกันของโครงสร้างภายใน เกิดเป็นเหมือนทีมเวิร์กขึ้นมาภายในเซลล์เดียวเลยทำให้มันมีประสิทธิภาพแล้วก็ความสามารถที่ซับซ้อนกว่าเดิมมาก เราจะไปทำความรู้จักกับเซลล์ยูคาริโอตครับ ซึ่งถือเป็นต้นกำเนิดของพวกพืช สัตว์ เชื้อรา และก็โปรทิสทั้งหมดเลย เป็นเหมือนนักออกแบบภายในที่จะมาตกแต่ง แล้วก็สร้างสรรค์ชีวิตให้มีความหลากหลายอย่างที่เราเห็นกันในปัจจุบันนี้แหละครับ
จากแบคทีเรียเซลล์เดี่ยวๆ สู่เซลล์ที่มีองค์ประกอบข้างในซับซ้อนขึ้น ฟังดูเป็นการพัฒนาที่สำคัญมากๆ จริง ๆ ค่ะ เตรียมตัวพบกับเรื่องราวของเซลล์ยูคาริโอตนักออกแบบแห่งชีวิต ในตอนต่อไปของ Evolutionary Masterpiece Darwin Explorer นะคะสำหรับการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้ต้องขอขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะสำหรับข้อมูลเชิงลึก แล้วก็มุมมองที่น่าสนใจจากเอกสารต่างๆ ที่ทำให้เราเห็นภาพของเหล่าแบคทีเรียผู้ยิ่งใหญ่ได้ชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ
ยินดีเสมอแล้วครับ การได้สำรวจร่องรอยของวิวัฒนาการผ่านข้อมูลเหล่านี้ เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นเสมอครับผม แล้วพบกันใหม่ในบทต่อไปของการเดินทางนะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมผจญภัยย้อนเวลาไปกับเรานะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ